ผมคิดว่าก็ยังค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่าคณะ ของผู้บริหารประเทศที่มาจากกองทัพเมียนมา ก็เดินหน้าต่อนะครับ ในการดำเนินคดี ในการ พยายามควบคุมสถานการณ์ แล้วก็ในการที่จะเลือกตั้ง นะครับตามที่ได้ประกาศไว้ครับ ข้อกล่าวหา ของ กองทัพต่ออดีตผู้นำ ของพรรค NLD ก็คงจะเพิ่ม มากขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่จะมาถึง กองทัพก็ส่ง กองกำลังหลาย หน่วยเข้ามาในกรุง เนปิดอร์โดยเฉพาะในกรุงย่างกุ้งนะครับแล้วก็สถานที่สำคัญอีกหลายแห่งนะครับก็ส่งสัญญาณนะครับคุณณัฐาคุณเทพชัยครับว่ากองทัพพร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อควบคุมสถานการณ์ พร้อมๆกับการดำเนินคดีแล้วก็ใช้กำลังเข้าไปควบคุม นะครับความสงบเรียบร้อย ซึ่งสัปดาห์นี้ก็ถือว่าการชุมนุมเบาบางลงจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ การประกาศโทษที่รุนแรง ของกองทัพพม่าหรือว่าคณะผู้บริหารประเทศต่อผู้ที่มาต่อต้านการ เปลี่ยนแปลงการปกครองหรือว่าการยึดอำนาจนะครับก็ จะค่อนข้าง นะครับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คงต้องดูไปนะครับว่าการชุมนุมจะกลับมาเข้มข้นเหมือนกับสัปดาห์ก่อนหน้านั้นหรือไม่นะครับแล้วก็นานาชาติจะมีบทบาทมากน้อยขนาดไหนในการที่จะเข้าไปช่วย นะครับให้สถานการณ์คลี่คลายขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยากทั้งสองฝ่ายนะครับผมคิดว่า ทางออกก็มีแต่ว่าก็ไม่มากนักนะครับการเผชิญหน้าก็ยังคงมีอยู่ นะครับแล้วก็ น่าเป็นห่วงนะครับขณะนี้ทาง หลายประเทศในอาเซียนก็กำลังพิจารณาหาทาง นะครับที่จะ ลดทอนความตึงเครียดลงนะครับในส่วนของไทยก็ได้เตรียมสถานการณ์ตามแนวชายแดนไว้บ้างแล้วนะครับ
ครับ
การประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็การเตรียมการ หากว่ามีสถานการณ์ที่จะต้องรองรับ ตามแนวชายแดนก็ รัฐบาลและทางฝ่ายกองทัพก็น่าจะพร้อม
ครับอาจารย์ครับสัปดาห์ที่แล้วนายพลอาวุโสมินอ่องลายได้มีจดหมายมาถึงท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาของเรานะครับ ขอร้องให้ประเทศไทยช่วยเหลือในเรื่องประชาธิปไตยในเมียนมาเนี่ย อาจารย์คิดว่าประเทศไทยอยู่ในฐานะที่จะทำอะไรได้แค่ไหนครับในการที่จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ในเพื่อนบ้านของเรา
ครับผมคิดว่าประเทศไทยก็เหมือนหลายประเทศนะครับใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในอาเซียนอย่างเช่นในอินโดนีเซีย ในไทยเอง ในฟิลิปปินส์บางช่วงนะครับที่กองทัพ เข้ามา มีบทบาททางการเมืองและในที่สุดกองทัพก็จะต้อง เข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ กลับคืนสู่ประชาธิปไตยนะครับในบางส่วนอย่างเช่นในอินโดนีเซีย กองทัพของอินโดนีเซียก็ได้ ยุติบทบาท โดยตรงทางการเมืองแต่ผู้นำทางการทหารของอินโดนีเซียหลายคนก็ได้เข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่าน ที่ค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพพอสมควรแต่ทางกองทัพไทยก็อยู่ในช่วงนั้นนะครับก็คือได้มีการเปลี่ยนผ่านไปแล้วหลังจากที่ได้มีการยึดอำนาจในช่วงรัฐบาลที่ผ่านมาขณะนี้ก็มีการเลือกตั้งไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะมีการเลือกตั้งมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากองทัพพม่าก็คงจะมองไปในทิศทางเดียวกันว่าคงไม่สามารถ ยึดครองอำนาจได้เป็นเวลานานนะครับสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปมากการเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็ให้เกิดความชอบธรรมระดับนานาชาติในระดับในประเทศก็คงจะต้องเป็น หนึ่งในประเด็นสำคัญ นะครับเพียงแต่ว่าปัญหาของพม่าหรือเมียนมาก็ซับซ้อนมากกว่าหลายประเทศนะครับแล้วก็มีลักษณะเฉพาะนะครับเรื่องของชนกลุ่มน้อย เรื่องของประวัติศาสตร์นะครับที่ซับซ้อนเรื่องของบทบาทของมหาอำนาจในปัจจุบันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเฉพาะหน้าคุณเทพชัยคงทราบนะครับว่าหลายคนก็คาดหวังว่าทั้งวันนี้นะครับทั้งสัปดาห์นี้นะครับ กองทัพหรือว่าผู้บริหาร ชุดใหม่จะแถลงถึงข้อเท็จจริงในเรื่องของข้อกล่าวหาในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับโดยเฉพาะพาดพิงของผู้นำสำคัญของพรรค NLD นะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องขณะนี้ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ทุกคนจับตาดูว่าข้อเท็จจริงเหล่านั้นจะแถลงเมื่อไหร่จะมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหนนะครับเพียงพอหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับต่อเสถียรภาพในช่วงที่มีการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ในพม่าในช่วงนี้ครับ
ค่ะอีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในรัฐชาติพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐฉานรัฐคชินซึ่งได้เห็นความตึงเครียดระหว่างกองทัพของเมียนมาแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะคะอาจารย์อาจจะกำลังทำให้เกิดผลกระทบตามมาบริเวณพรมแดนของไทยด้วยเช่นกันตรงนี้ทางหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยควรที่จะต้องเตรียมรับมืออย่างไรคะ
ครับขณะนี้ผมเข้าใจว่าหน่วยงานความมั่นคงได้ซักซ้อมแผนแล้วก็เตรียมพร้อมการปฏิบัติการเพื่อรองรับนะครับถ้าหากว่ามี ความเคลื่อนไหวบางอย่างตามแนวชายแดนที่ทำให้ เกิดผลกระทบต่อเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทะลักเข้ามาของกลุ่มบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พื้นที่ตามแนวรอยต่อนะครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกองทัพแล้วก็ทางสภาความมั่นคงนะครับ สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็สภาความมั่นคงก็ได้รายงานต่อท่านนายกรัฐมนตรีแล้วต่อคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ ค่อนข้างที่จะมีการเตรียมการอยู่พอสมควรก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะครับคุณณัฐฐาครับ พร้อมกับการสื่อสารผมเข้าใจว่าถึงพม่าจากผู้นำหลากหลายประเทศในอาเซียนนะครับในช่วงต้นๆ ของการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการเมืองผมเข้าใจว่าผู้นำพม่าได้ชี้แจงได้ทำความเข้าใจได้ส่ง จดหมายถึงผู้นำในอาเซียนนะครับอธิบายเหตุผลสำคัญ นะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งการร้องเรียนนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ รัฐธรรมนูญแล้วก็ ข้อบังคับต่างๆที่ทำให้ทหารพม่าจำเป็นต้อง เข้ามายึดอำนาจในมุมมองของทหารพม่านะครับเรื่องเหล่านี้ผู้นำในอาเซียนก็ทราบกันดีนะครับแล้วก็ได้มี ปฏิกิริยาไปบ้างแล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับ ขณะนี้ก็รอฟังถึง ข้อมูลข้อเท็จจริงใหม่ๆนะครับที่จะได้ทยอยชี้แจงให้กับนานาชาติให้กับอาเซียนเพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบในการพิจารณาว่าแนวทางในการเข้าไป ช่วยประคับประคอง ความแปรปรวนนะครับจะมีในแนวทางไหนบ้างนะครับสัปดาห์นี้น่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นครับ
ท่านประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียแล้วก็นายกรัฐมนตรีมูจิดีนของมาเลเซียก็ได้เสนอให้มีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเพื่อจะคุยหาทางคลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมา อาจารย์คิดว่าสิ่งที่อาเซียนจะทำได้อย่างน้อยก็ในเร็วๆนี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างครับที่จะทำให้อย่างน้อยก็หลีกเลี่ยงความรุนแรงที่กลัวกันว่าจะเกิดขึ้นในเมียนมา
ครับผมคิดว่าก็ได้ทำไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็เร็วกว่าที่หลายคนคาดก็คือ ถึงแม้ว่าไม่สามารถออกแถลงการในนามของอาเซียนอย่างเป็นทางการได้แต่ว่าประธานอาเซียนก็ได้ออกแถลงการในนามของประธานไปแล้วนะครับในวันแรกๆที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในทางการเมืองในพม่านะครับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับใช้แนวทางสันติวิธีแล้วก็เป็นไปตามวิถีอาเซียนนะครับผมว่าตรงนี้ก็ส่งสัญญาณในเชิง บวกว่าอาเซียนก็มี การดำเนินการที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้ว ก็สามารถที่จะ ส่งสัญญาณแล้วก็ คลายสถานการณ์ความตึงเครียดได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่หลังจากนี้ไปแล้วกลไกของอาเซียนในเรื่องของการ พูดคุยอย่างไม่เป็นทางการน่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่สุดนะครับอย่างเป็นทางการผมคิดว่าอาเซียนเองก็ไม่ได้ เน้นในเรื่องของการ แถลงการในเชิง แบบทางสหภาพยุโรปหรือว่าในเชิงแบบทางสหรัฐอเมริกาที่เน้น การกดดันโดยตรงนะครับของอาเซียนเองการประชุม รัฐมนตรีต่างประเทศก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าก็คงไม่มีแถลงการอะไรที่จะกดดันพม่าโดยตรงตามธรรมเนียมอาเซียนแต่ว่า วง พูดคุยอย่างไม่เป็นทางการซึ่งอยากจะเป็นวงเล็กเป็นวงที่ดร.สุบินพิศวรรณก็เคยเสนอหลายครั้งในเมื่อมีวิกฤตนะครับอย่างเช่นวงทรอยก้า3ประเทศซึ่งก็มีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างนะครับ ขณะนี้แต่ว่าก็คงจะต้องไปพิจารณาดูว่า จะไม่เป็นทางการแนวทางทางการทูตนะครับที่หลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยซึ่งอยู่ในบริบทที่ดีนะครับเรามีความสนิทสนมกับผู้นำทุกฝ่ายแล้วก็มีประชาชนชาวพม่าอยู่ในเมืองไทยหลายล้านคนนะครับก็น่าจะเป็นช่องทางพิเศษนะครับที่ทำให้เราสามารถสื่อสารแล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็เป็นช่องทาง ที่จะทำให้หลายฝ่ายในพม่าซึ่งจริงๆก็เห็นพ้องต้องกันที่จะเดินไปสู่ประชาธิปไตย ที่มีเสถียรภาพมากกว่านี้นะครับ ในจดหมาย ของผู้นำพม่าถึงหลายผู้นำในอาเซียนก็ระบุชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการประชาธิปไตยที่หลากหลายพรรคการเมืองอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเขาเป็นกังวลว่าการเลือกตั้งไม่ยุติธรรมแต่ขณะนี้ก็น้ำหนักก็อยู่ที่การพิสูจน์นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าการพูดคุยไม่เป็นทางการเหล่านี้เนี่ยนะครับหลายครั้งก็ประสบความสำเร็จกับพม่านะครับอย่างกรณีเฮอริเคนนากิสหรืออื่นๆนะครับ ที่เราเห็นในช่วงแรกๆที่พม่าค่อนข้างจะไม่ตอบรับนะครับต่อแรงกดดันนานาชาติแต่ก็หันมาเปิดช่องให้กับอาเซียนให้กับประเทศไทยในการเข้าไปนะครับดำเนินการหลายอย่างเพื่อ ทำให้สถานการณ์ผ่อนคลายลงนะครับคราวนี้ก็คงจะใช้สูตรนั้นนะครับแต่ว่าก็คงต้องรอเวลาสักพักหนึ่งว่าการทูตอย่างไม่เป็นทางการ นะครับ ในบริบทของอาเซียนเองจะสามารถดำเนินการได้เร็ว ทันสถานการณ์ที่ขณะนี้ยังตึงเครียดอยู่หรือไม่ครับ
ค่ะอาจารย์ประเมินว่าประเทศไทยควรที่จะต้องมีบทบาทเป็นผู้นำมากกว่านี้ไหมคะในความพยายามที่จะคุยกับเมียนมานะคะหรือว่าควรที่จะต้องรอดูท่าทีของอาเซียนที่จะควรจะไปด้วยกันนะคะ
ครับ โดยธรรมเนียมแล้วอาเซียนไม่นิยมการยกตัวเองเป็นผู้นำนะครับ ใช้วิธีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับและใช้วิธีการร่วมมือกันอย่างน้อยๆถ้าไม่กลุ่มใหญ่ก็กลุ่มเล็กนะครับอันนั้นเป็นประเด็นแรกนะครับว่าตามธรรมเนียมแล้วก็เกรงอกเกรงใจกันนะครับซึ่งก็โดนครหานินทาจากตะวันตกอยู่เสมอว่า บทบาทนะครับไม่ค่อยเข้มแข็งแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนแต่ก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติทำให้อาเซียนรักษา ความเป็นปึกแผ่นแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้นะครับไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ต้องลาออกจากสมาชิกภาพอย่างเช่นเราเห็นในหลายประเทศรวมทั้งในยุโรปนะครับแต่ประเด็นที่2ใช่ครับคุณณัฐครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังผกผันนะครับแล้วก็ประเทศไทยก็มีจุดเด่นหลายจุดนะครับเพียงแต่ว่าการทำงานของประเทศไทยก็จะต้องอยู่ในกรอบของอาเซียนขณะเดียวกันระดับทวิภาคีผมคิดว่าเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้หลายอย่างนะครับ อย่างที่เราเคยทำมาแล้วนะครับเราสามารถเสนอแนวทางเพิ่มเติม จากบทบาทของอาเซียนหรือว่าเสนอตัวเองในบางบริบทนะครับด้วยความเห็นชอบของอาเซียนนะครับก็ได้นะครับแต่ทีนี้ก็คงจะต้องอยู่กับกติกานะครับอย่างเช่นทอยก้าเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในวงจรที่ไทยนะครับจะเป็นวาระที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องต้องขึ้นอยู่กับนะครับฉันทามติของอาเซียนว่าจะมอบใครนะครับเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเป็นหลักในการประสานงานเรื่องเหล่านี้ก็คงต้องใช้เวลาในการพูดคุยกันเหมือนกันครับ
เราได้เตรียมประเมินท่าทีไหมครับถ้าหากว่าทางสหรัฐมีความชัดเจนในเรื่องของการคว่ำบาตรหรือลงโทษตัวบุคคล แล้วก็ตัวบริษัทบางบริษัทในเมียนมานะครับ ว่า เราก็เชื่อว่าทางอเมริกาก็คาดหวังว่าประเทศในอาเซียนอย่างไทยก็ควรที่จะอาจจะต้องโอนเอียงไปตามวิธีการของอเมริกาด้วยนะครับเราคิดว่าถ้ามันมีมาตรการอย่างนี้ออกมาจริงเนี่ยทางอาเซียนกับไทยควรจะมีท่าทียังไงครับ
ครับ ผมคิดว่าก็คงจะต้อง นะครับทำตามกติกาสากลในระดับ ที่เรียกว่าเป็นที่ยอมรับได้นะครับของ ประชาคมที่เราเป็นสมาชิกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสหประชาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นนานาชาตินะครับที่เราเป็นภาคีอยู่นะครับเพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับการคว่ำบาตรนะครับการ ปิดล้อมในบางบริบทนะครับก็ผูกพันเรานะครับในฐานะสมาชิกแต่ในบางบริบทก็ไม่ผูกพันเรานะครับในกรณี ของประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยไม่ได้ผูกพันเราในหลายเรื่องนะครับในอดีตก็เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงตรงนั้นได้นะครับคงต้องดูการประกาศอย่างจริงจังนะครับของสหรัฐ ในรอบใหม่นะครับรอบนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินนะครับแต่ว่าถ้ามากกว่านั้น ซึ่งขณะนี้ทางสหรัฐก็คงเป็นกังวลนะครับว่า คงจะไปกระทบกับประชาชนชาวเมียนมาในเรื่องเศรษฐกิจซึ่งค่อนข้างย่ำแย่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้การประกาศคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจการยุติบทบาทของบริษัทสำคัญในการลงทุนในการค้าเนี่ยยังทำได้ไม่เต็มที่นักครับคุณเทพชัยครับ
ค่ะในภาพรวมของความเป็นอาเซียนค่ะอาจารย์พอเมียนมากำลังเผชิญสถานการณ์แบบนี้คนก็มองว่ากำลังถอยหลังกลับไปสู่จุดเดิมซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลแบบทหารซึ่งเมียนมาก็อยู่ในจุดนี้มากว่า50ปีนะคะ กำลังส่งผลเสียอย่างไรหรือว่าผลกระทบอย่างไรต่ออาเซียนทั้งกลุ่มไหมคะ
ครับผมคิดว่าก็สร้างแรงกดดันให้อาเซียนเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็กลายมาเป็น ประเด็นที่ทาง หลาย นะครับกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มทางตะวันตกจะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นที่เขากังวลเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของค่านิยม ของทางตะวันตกบางกลุ่มนะครับมันเป็นเรื่องของเครื่องมือ ในทางการทูตในบางส่วนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนคนรุ่นใหม่อีกบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นอาเซียนก็คงจะต้องมีงานที่ต้อง ปรับตัวแล้วก็รองรับต่อแรงกดดันเหล่านี้มากขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็คงต้องยอมรับนะครับ ขณะนี้เราเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์พม่ากันมากขึ้นนะครับว่า พม่าเองมีแนวโน้มที่จะขัดแย้งกันรุนแรงมานานหลายปีตั้งแต่ได้รับเอกราชจากอังกฤษนะครับการตกลงกันไม่ได้ ของหลายฝ่ายนะครับทางการเมืองการลอบสังหารผู้นำระดับสูง ทำให้เกิดความรุนแรงหลายครั้งก็เปิดโอกาสให้กับทหารเข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้วก็ รักษาความมั่นคงปลอดภัยมายาวนานนะครับไอ้ความยาวนานตรงนั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่น่า สังเกตว่าฝ่ายพลเรือนนะครับฝ่ายการเมืองที่มา ในช่วงหลังๆนี่นะครับโดยเฉพาะในช่วง5ปีสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะทดแทนความเข้มแข็ง ของทหารในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพได้นะครับอันนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหาตามมานะครับอันนี้ก็คงจะต้องดูกันนะครับว่าจะผสมผสานความ เข้มแข็งในเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยการดูแลชนกลุ่มน้อยแล้วก็การประคับประคองสถานการณ์แล้วก็การเดินไปข้างหน้าด้วยการเปิดกว้าง ให้มีเสรีภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ตอบรับต่อนานาชาติและต่ออาเซียนมากขึ้นอย่างไร ปีนี้คุณเทพชัยคุณณัฐาคงทราบนะครับเราเริ่มประชุมเอเปกแล้วนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ท้าทายประเทศไทยแล้วก็อาเซียนมากนะครับว่าในการประชุมเอเปกในรอบแรกๆจนถึง รอบรัฐมนตรีรอบปลัดกระทรวงและรอบผู้นำสูงสุดในปลายปีหน้านะครับปัจจัยที่จะส่งผลต่อการประชุมนานาชาติ เอเปกอย่างไร ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็นแรงกดดันให้กับนานาชาติให้กับอาเซียนต้องทำงานร่วมกันในเรื่องนี้มากขึ้นครับเพราะว่าการไป นำเอาประเด็นแบบนี้เข้าไปในที่ประชุมเศรษฐกิจก็อาจจะทำให้เกิดความแปรปรวนแล้วก็ไม่สอดคล้องกับแนวทางที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของโลกหลังโควิดนะครับอันนี้ก็คงต้องดูไปให้ดีนะครับในช่วงนี้ครับ